แคปชั่นซึ้ง พระเอกดังอวยพรแฟนนางเอกอ่านแล้วมีเขิน คบกันมายาวนานแต่ความหวานของคู่นี้ไม่จืดจางลงเลยสำหรับคู่รักนิวนาว นิววงศกร และนาวทิสานาฎล่าสุดในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 29 ปี พี่นิวก็เปิดโพสต์อวยพรอย่างอบอุ่นหวานซึ้ง เล่นเอาสาวๆอิจฉาสาวนาวกันใหญ่ว่า วันที่ 5 เดือน 5 วนมาอีกรอบแล้ว สุขสันต์วันเกิดนะเหม่งน้อยปีนี้ เป็นปีที่สังเกตได้ว่า หนูโตขึ้นเยอะในทุกๆด้าน โดยเฉพาะความคิด วงเล็บในขณะที่ความคิดพี่กลับเด็กลง หลังๆมานี้เริ่มดุพี่แล้ว ปีนี้ก็ขออวยพรให้หนูได้ทำในสิ่งที่รัก และมีความสุขกับมัน ได้ลองทำอะไรหลายๆ อย่างที่อยากทำ แล้วก็ขอให้สำเร็จ ราบรื่นทุกอย่างเลย ขอให้หนูเป็นที่รักของทุกคน ได้ให้และได้รับความรักดีๆ แน่นอนว่าพี่จะคอยดูความสำเร็จของหนูเหมือนเดิม และที่สำคัญ จากการตรวจสุขภาพครั้งล่าสุดของเรา เราต้องรักษาสุขภาพดีๆ กินอาหารดีๆ พักผ่อนดีๆ ขอให้มีร่างกายจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรง และสุดท้ายขอบคุณที่หนูโตมาอย่างดีนะ